สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีพี่น้องในประเทศและก็ต่างประเทศนำครับเด้อ พี่น้องทางไกลทางไกลก็ดีครับพี่น้อง เอาครับ มื้อนี้เมนูจะเมนูเป็นซี่โครงหมูครับ สิเฮ็ดซี่โครงหมูใต้น้ำสู่พี่น้องกินครับ เครื่องปรุงเฮาเตรียมเรียบร้อยครับ พริกแห้ง หอม ข่า ตะไคร้ ที่สิหั่นซอยตำครับ ครกเฮาเตรียมเรียบร้อยครับพี่น้อง อันนี้สิเป็นพวกพริกไทยสดครับพี่น้อง อันนี้เป็นอิหยังล่ะที่ใส่ขนมจีนนะพี่น้อง อิหยังกระชายครับพี่น้อง นี่เฮาข่าตะไคร้เฮาเรียบร้อยครับพี่น้อง หั่นตะไคร้เลยพี่น้องเฮา ครับ ตำเรียบ ร้อยพี่น้อง เอาหมูเทลงไปเลยครับ หมูซี่โครงหมูพี่น้อง ใส่ครับ พริกไทยเฮาเตรียมพร้อม ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ของแซ่บพี่น้อง ใส่ไปเลย บักพริกหยวกพี่น้องอยากใส่ก็หั่นใส่เลยครับ ใบมะกรูดเฮาฉีกใส่เลยพี่น้อง ฉีกใส่ยังค่อยหอมครับ ครับพี่น้อง เทปรุงที่บาดพี่น้อง รสดีครับ ใส่รสดีเลยพี่น้อง รสดี น้ำชูรสเฮา ใส่หลายแซ่บหลาย ขาดบ่ได้ครับ น้ำปลาร้าพี่น้อง เข้มข้น เขย่าขวดเล็กน้อย นี่ครับ สุดยอดแล้ว เดี๋ยวมีใส่น้ำล้างครกลงไปเลยพี่น้องบาดนี้ น้ำล้างครก น้ำล้างครกลงไปครับ คนเข้ากันให้พี่น้องบาด สุดท้ายได้พี่น้อง ใส่ข้าวคั่วแล้วนะครับใส่ข้าวคั่วไปเลย ครับเรียบร้อยเฮา ซี่โครงใส่น้ำเดี๋ยวไปข้างหม้อกันครับพี่น้อง ข้างหม้อได้ครับ เฮาบ่ต้อง ใส่ทิชชู่พันรอบเลยครับอันนี้ มันเปื่อยไวก็เนื้อไก่อยู่พี่น้องสองน้ำก็ได้กินแล้ว เนื้อหมูครับ ข้างใส่ไฟอ่อนๆครับสิได้ เนื้อ ซี่โครงหมูสิได้เปื่อยๆครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง น้ำแรกใกล้การแล้วครับเปลี่ยนน้ำนะครับน้ำร้อนพอดี ไม่ใส่แค่สองน้ำนะพี่น้องเอาใส่ไฟอ่อนๆแล้วครับ ตักน้ำออกเลยพี่น้อง ใส่ไฟอ่อนนี่ เนื้อหมูสิเปื่อยดีครับ เรียบร้อยครับพี่น้องมาเมืองกันครับบัดนี้ สามน้ำสี่น้ำแล้วพี่น้อง เปื่อยดีบ่ นี่ครับ ซี่โครงใส่น้ำพี่น้องใส่น้ำหลายนะบ่จะสดครับพี่น้อง เดี๋ยวไปมึงขามึงตอนเทครับเทออกมาเป็นรูปแบบไหนครับหน้าตาเป็นแซ่บบ่พี่น้องบัดนี้พี่น้อง หลังจากเฮา ใส่หลายๆน้ำครับซี่โครงใส่น้ำครับพี่น้อง น้ำเครื่อง เฮาไว้จะจ้ำครับ นี่ครับพี่น้อง หน้าตา ไก่ใต้น้ำครับ มันเป็นไก่ครับพี่น้องซี่โครงใต้น้ำ เป็นสูตรเด็ดแซ่บๆหอมๆใส่พริกไทยสดนำพี่น้อง เอาครับเมนูมื้อนี้แซ่บๆทำงานครับฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามครับผม เป็นกำลังใจให้แอดคนไทบ้านครับสร้างสรรค์ผลงาน ที่มีคุณภาพพี่น้องเมืองกันมื้อนี้เป็นซี่โครงใต้น้ำ แซ่บๆนำกันครับกับบรรยากาศยามมื้อแลง ฝนบ่ตกปานใดพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ครับลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ